ความรักครั้งนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่าการชัดเจนมันดี แต่ไม่จำเป็นต้องชัดเจนทุกเรื่องในชีวิต ตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นคนเข้มแข็ง แต่พอแค่อีโพสโพสเดียวน่ะพิมพ์แล้วส่งไปให้เขาว่าเออจะโพสประมาณนี้นะ แล้วก็ลบ เราอยู่ในจุดที่เราร้องไห้กับใครไม่ได้ เราเป็นหัวหน้าคนน่ะ มันจะนั่งร้องไห้กับคนทุกคนไม่ได้ ทำไมมันต้องเป็นกูวะอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตหนูคือหนึ่งวันพันเหตุการณ์ เคยเจออยู่งานหนึ่งแล้วแบบกลับมาแล้วรู้สึกไม่อยากอยู่วงการนี้เลยอะ เพลงแรกปุ๊บมีคนเดินมาแล้วด่าหนูเลยนะคะ คือเหมือนเราอั้นอะตั้งแต่บนเวทีขึ้นรถกูก็ร้องไห้ไม่ได้ กลับมาปุ๊บร้องไห้โฮในห้องน้ำแล้วแบบทำยังไงดีอยากกรี๊ดอะ
ให้คุณจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับโอ้ชุดวอกแวบบ้างเลยวันนี้
ความเป็นนักร้องไง
สวยมากเลยคุณ
<laughs>
เรียกว่าคอนเซปต์อะไร
คอนเซปต์วันนี้เหรอคะ ก็มาในคอนเซปต์ผู้หญิงแบบว่าดูดูดีอะไรอย่างเงี้ยเออดูดีและพร้อมเลยตอนเนี้ย
อ่า อ่าพร้อมมากกับทุกอย่างในชีวิตไม่ได้เจอกันมาสามปีในออนไลน์แล้วตอนนี้มีอะไรบ้างที่สามารถอัปเดตให้กับพี่วู้ดดี้ได้บ้าง
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ โอ้โหชีวิตจริงๆไม่ต้องสามปีพี่วู้ดดี้ชีวิตหนูคือหนึ่งวันพันเหตุการณ์ ไม่ว่าจะแบบไปเล่นคอนเสิร์ตหรือชีวิตอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างของหนูมันเยอะมากตอนนี้ถามได้ทุกเรื่อง
มันมีเรื่องให้เราตื่นเต้นทุกวันไหมตอนนี้
ทุกวันค่ะ
และมีเรื่องให้เราได้มีความสุขทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
และมีเรื่องทำให้เราต้องคิดเยอะทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
แต่ว่ามีทุกอารมณ์ในทุกวัน
มีทุกอารมณ์ในทุกวัน
แต่เรื่องที่น่าจะรับได้ดีคือเรื่องการบอกลาแฟน
ค่ะ
ที่ประกาศในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่อยากรู้ไงว่าครั้งเนี้ยมันเหมือนมันมันเหมือนชัดมากเลยอยากจะถามว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับครั้งเนี้ยกับจุดยืนของเราที่ชัดเจนมาก
คือฝ่าจะประกาศมันก็คิดมาเยอะมากนะพี่ เราต้องคิดเยอะเพราะว่าเราคบกันมาเจ็ดปี หนูเคยเลิกกันครั้งหนึ่ง แล้วครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย เราอะมั่นใจหรือยัง เพราะถ้าไปออกไปประกาศปุ๊บ อ้าวแล้วกลับมาดีกัน มันกลายเป็นเหมือนเราเด็กเล่นขายของ ซึ่งเราโตกันแล้วทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ครั้งนี้มันก็เลยมีการที่คิดเยอะมากๆทั้งหนูแล้วก็พี่เขา คือจริงๆเรารักกันมากเลยนะพี่ หนูก็รักพี่เขา เขาก็รักหนู เขารักหนูมากด้วยซ้ำแต่พอความรักเนี่ย ความรักอย่างเดียวมันไม่สามารถนำพาให้ไปเป็นชีวิตคู่ได้อะ
อืม
มันเลยเป็นข้อที่แบบว่า เออโอเค วันนี้เราจบกันด้วยดี แล้วก็มีอะไรก็ support กันเป็นพี่เป็นน้อง ความรักครั้งนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่าการชัดเจนมันดี
อืม
แต่ไม่จำเป็นต้องชัดเจนทุกเรื่องในชีวิต หมายความว่าหนูบอกลาพี่เขาเลิกกับพี่เขา ต่อไปนี้เรื่องความรักหนูอะ หนูรู้สึกของหนูเองนะ ถ้าอะไรที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้มั่นใจเลยอะไรเงี้ย หนูจะไม่มีทางที่จะออกมาบอกเหมือนชัดเจนเหมือน เป็นจ๊ะคนเดิม
อืม
อีกเลยไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้ว
ไม่แต่เราก็ได้เราก็โตขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้ไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในวันนั้นสิบปีที่แล้วของวันนี้คนก็พี่ก็ยังเป็นคนละคนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่ก็อาจจะรู้สึกว่าอ้าวก็ฉันรักของฉันน่ะฉันไม่อยากจะโกหกฉันก็นี่คือความจริง
ใช่ค่ะ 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 มันเป็นความจริงพี่วูดดี้แต่เราต้องรู้ว่าความจริงกับความสบายใจของเราอะบางทีมันไม่ค่อยได้ไปด้วยกัน
อืม เออ
ความจริงคือเราบอกว่าเอ้ยฉันคบคนนี้นะฉันสบายใจจะบอกใช่ไหมแต่โลกโซเชียลทุกวันเนี้ย
เออ
มันไม่ได้ทำให้เราสบายใจนะมันจะมีคอมเมนต์ที่แบบพอเป็นข่าวปุ๊บคอมเมนต์ลบๆมันจะเยอะกว่าคอมเมนต์ที่มันไปทางที่ดีและเรากลับเป็นคนที่ต้องไปอ่านไง
อืม
เราก็เหมือนเป็นคนโรคจิตชอบอ่าน แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะรักเลิกทะเลาะนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีไม่ได้ทะเลาะหนูแค่โพสต์ story อะไรเงี้ยเป็นข่าวปุ๊บหนูโดนด่าแหละหนูก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าฉันไม่ได้เปิดตัวเป็นใครหรืออะไรยังไงในอนาคต
อืม ก็อาจจะตัดเรื่องนี้ไปเลย
ก็ตัดเรื่องนี้ไปเลยฉันก็โพสต์เศร้าไปเลยก็ไม่มีประเด็นที่จะต้องมาโยงอะไรเงี้ย
ใช้เวลาคิดกันนานไหมทั้งคู่กว่าจะตัดสินใจว่าอ่ะพร้อมประกาศละ
เอาจริงๆถ้าเวลาคิดใช้เวลาคิดกันนานนะคะแล้วก็โหพอจะตัดกันได้พอจะแบบคือมันเหมือนแบบฟางเส้นสุดท้ายมันตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นคนเข้มแข็ง แต่พอแค่อีโพสโพสเดียวน่ะ พิมพ์ลบ พิมพ์ลบพิมพ์แล้วส่งไปให้เขาว่าเออจะโพสประมาณนี้นะแล้วก็ลบ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าแถลงการ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะจะยังไงดีก็เลยแชร์กันก่อนว่าจะเออ
จะเป็นประมาณไหนว่าให้ทำยังไงให้มันจบในโพสต์เดียวแล้วคือเราอ่ะไม่ไม่อยากไปพูดที่ไหนอีกเลย
เออ เออ
ทั้งหนูและพี่เขาแบบอะไรอย่างเงี้ยว่าฉันไม่อยากไปสัมภาษณ์อะไรแล้ว
อืม
ฉันอยากให้มันจบในโพสต์เดียวไปเลย
เออ
ก็เลยจะมีแบบพวกวงเล็บว่าไม่มีมือที่สามนะคะไม่อะไรที่มันจะมีรายละเอียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นเดือนไหม
เป็นเดือนค่ะ
พี่ถามตรงๆว่าพี่รู้จักคุณทั้งคู่และคุณทั้งคู่ก็ผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วอะจ๊ะคือเอาตรงๆเราเราเข้าใจว่าคงผ่านมาหมดแล้วและเป็นเพื่อนกันแล้วด้วยซ้ำไปหมายถึงว่าเป็นแฟนที่อยู่กันแบบเป็นเพื่อนแล้วอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ณวันนี้น่าจะน่าจะจับมือกันไปได้เรื่อยๆแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้
นี่แหละคำว่ายังเป็นเพื่อนนี่แหละพี่ก็มันอยู่กันแบบเป็นเพื่อนดีป่ะเพราะหนูถึงบอกว่าความรักให้รักกันมากเลยนะรักกันแบบโห ตายแทนกันได้แต่สุดท้ายแล้วอะ มันมีหลายปัจจัยที่มันจะไปเป็นชีวิตคู่
อืม
มันมีหลายเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยรักอย่างเดียวมันไม่ได้นะมันจะมีแบบยิบยิบย่อยๆที่เขาอาจจะบอกหนูว่าหนูเรื่องเนี้ยพี่ไม่ชอบ
อืม
หนูก็ทำให้ไม่ได้หรือหนูบอกว่าพี่หนูไม่ชอบเรื่องนี้เลยไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้หนูไม่ได้บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆเล็กๆมากแต่พอมันพูดกันแล้วมันทำกันไม่ได้เราเดินมาห้าสิบห้าสิบกันไม่ได้มันก็คุยกันแล้วให้มันจบแค่นั้น
อืม อืม เออ
ก็เป็นเพื่อนกันไปเพื่อนเราไม่เห็นต้องบอกเพื่อนเราเลยว่าไม่ชอบเรื่องนี้เลยห้ามทำนะ
เออ ถูก
บางทีเพื่อนทำไม่ได้เราก็ยังคบเพื่อนอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคำว่าเพื่อนนี่แหละเดินกันไปแบบเพื่อน
ถูก ใช่แล้วพี่คิดว่าการเป็นเพื่อนมันไม่มีความอึดอัด
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่รู้สึกว่าอะไรเนี่ยแต่พอเป็นแฟนเนี่ยมันมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเวลารักเราก็รู้ว่าคนคนนี้เราอาจจะตายไปด้วยกับเขาแต่ในเวลาเดียวกันเวลาที่มันไม่สบอารมณ์เราเนี่ยมันร้อนมากแล้วมันรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะคลิกแล้วลงตัวสักทีและความทุกข์ของความสัมพันธ์ของคนส่วนใหญ่ก็คือว่ามันไม่เคยลงตัวสักที
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนก็ อยู่ได้อยู่ไป แต่บางคนก็รู้สึกว่าอนาคตของฉัน ฉันไม่อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ปนกับความทุกข์เยอะเหลือเกิน เพราะฉันก็มีเยอะแยะมากมายแล้วในชีวิตฉัน
ค่ะ คือบางทีหนูว่าบางคน อาจจะไม่ได้เหมาะกับการมีชีวิตคู่ก็ได้นะ
อืมวันนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสเห็นอะไรใหม่ๆในชีวิตโสดนะ
ค่ะ
จ๊ะเพราะเราไม่ได้เป็นมานานมากแล้วนี่ใช่ไหมการ
เจ็ดปีอะ
การต้องพึ่งตัวเองหรือว่าการอยู่กับตัวเองให้ได้เนี่ยพี่ว่าก็ท้าทายไปอีกแบบ แล้วพี่ว่าคุณทำได้
ท้าทายมาก คือเราอะพอเรามีพี่เขาตอนเราคุยกับพี่เขาเนี่ยเขาเหมือนกลายเป็นแบบว่าเราอะหน้าที่เราคือไปร้องเพลงหาเงินของเราเนี่ยนะ แต่ชีวิตเราอะไรที่มันเป็นอย่างเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ย สมมุติเรื่องรถเอาไปเข้าศูนย์อย่างเงี้ยพี่ประกันรถอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
เออ
เราแค่บอกว่ารถต้องเข้าศูนย์แล้ว ประกันอะไรเงี้ยเขาจัดการให้เราหมด
อืม
เรื่องเล็กๆแค่เนี้ย แต่เราไม่เคยรู้เรื่องไง แต่พอมันมาถึงเราเองอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดันมาจะเป็นเดือนต่อไปพอดีที่มันจะต้องหมดถึง
และอย่างนี้เราไม่สามารถมีผู้ช่วยดูแลให้ได้เหรอแล้ว
มีค่ะ คนรอบข้างหนูมี แต่เขาไม่เคยได้ เราไม่เคยให้เรื่องนี้กับเขาเลย
อ่า
ณ วันนี้คนรอบข้างเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มจะต้องแบบ
เออตอนนี้ล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่ที่กรองมาแล้วเรียงว่านี่คือคนดีๆที่จะอยู่ในชีวิตฉัน
ก็พี่สาว พี่ที่แบบอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีนะวันนี้ แต่ไม่ได้คำว่าเยอะของหนูก็มีแบบหลักสิบอย่างเงี้ยของเราอะนะที่แบบติดตัวเราเลยลูกน้องเราที่อยู่กันมาเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นยังไงบ้างการบริหารคนสิ่งที่เหนื่อยสุดคือ
หนูโชคดีมาก คนที่ว่าหนูเป็นหัวหน้าที่มีพี่สาว คอยดูแลเรื่องแดนเซอร์ คอยดูแลเรื่องคน
อืม
พี่เขยดูแลเรื่องนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย คือเราแค่รับสารจากพี่สาวพี่เขยเราแล้วก็เราเป็นคนชัดเจน
อ่า
เรามีกฎ เวลาเราทำงานเราจะมีกฎชัดเจนหมด ถ้าใครทำไม่ได้เตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ต้องพักงานแล้ว แล้วเราเป็นคนจริง
อืม เออ
เพราะตัวเราเองเราก็เป็นคนตรงเวลาแค่นั้น
ครับ
คือเราไม่ชอบอะไรเราก็ต้องไม่ทำให้เขาได้เห็นก่อนแค่นั้น
เออ พี่ถามนิดนึงว่าหลายครั้งที่เราจะเห็นภาพว่าจ๊ะเป็นคน strong มากสำหรับพี่มันเหมือนกับมันเจออะไรก็ทนได้หมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่ารับกับอารมณ์นั้นได้หรือเปล่าค่อยว่ากันนะหลังไมค์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่สนใจมากก็คือบางครั้งเนี่ยมันดู no สน no care แต่มันมีมุมที่มัน sensitive และอ่อนไหวมากอะจ๊ะขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้โห หนูเนี่ยเราอยู่ในจุดที่เราร้องไห้กับใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง พ่อแม่ พ่อแม่หนูก็ไม่ร้องไห้ด้วย เพราะหนูรู้สึกว่าถ้าหนูร้องไห้ไป พ่อแม่หนูเป็นห่วงหนูเลย พี่หนูก็ร้องไม่ได้ เพราะหนูรู้สึกว่า เราเป็นหัวหน้าคนอะมันจะนั่งร้องไห้กับคนทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ย สุดท้ายเรามานั่งร้องไห้กับตัวเอง ตัวเองจริงๆ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นกูวะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะเป็นกูเลยเรื่องเนี้ย เป็นกูทำไม เป็นเราทำไม ก็ได้แค่ว่า ร้องไห้ในในห้อง คนเดียว
อืม
ความเปลี่ยนของสังคมแล้วก็ตัวหนูนะ เอาเอาตัวหนูก่อนทุกวันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นนักร้องลูกทุ่ง
เออ
เราจะได้เล่นงานวัด งานเทศบาล งานอ่ะเล้ามีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
และความชัดเจนของเราคือร้องเซ็กซี่เต้น แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่เรามีเพลงคอแห้ง target เราเปลี่ยนลูกค้าเราเปลี่ยนแฟนคลับเราเปลี่ยน คือคนที่ชอบดื่ม และพี่คิดดูว่าหนูต้องไปเล่นให้คนชอบดื่มดูเป็น พันพันห้าร้อยคนตอนหนึ่งผับอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่หนูขึ้นมันก็จะเที่ยงคืนตีหนึ่งณตอนนั้นอะทุกคนก็ส่วนมากจะไม่ค่อยมีสติเราก็จะได้เจออะไรที่มันแปลกๆเคยเจออยู่งานหนึ่งแล้วแบบกลับมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากอยู่วงการนี้เลยอะ
อืม
เขาให้หนูขึ้นเวลาตีหนึ่งผับนั้นปิดตีสี่หนูขึ้นเพลงแรกปุ๊บมีคนเดินมาแล้วด่าหนูเลยนะเอารางวัลมาให้หนูห้าร้อยแล้วบอกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรมาขึ้นช้าจังกูมารอมึงแต่สามทุ่มเลยอีสัตว์เราอยู่บนเวทีอะเฮ้ยไปไงต่อวะพี่คะใจเย็นนะคะ เราก็รู้นะว่าเขาอะ สติมันไม่ค่อยมีเนาะเขาให้หนูขึ้นตีหนึ่งค่ะไม่ใช่มึงมาช้าเองอีสัตว์ด่าหนูอย่างเงี้ย
อืม โอ
พี่จริงๆและเหตุการณ์นั้นเนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
้ เออ
เป็นอะไรที่แบบ ท้าทายการรับมือที่แบบฉันจะรับมือยังไงให้งานมันไปต่อได้เพราะถ้าเป็นจ้าจริงๆคือลงเวที
อืม อืม
ฉันไม่ลองแล้วฉันรู้สึกว่า ก็ฉันเฟลว่าคือมันไปต่อยังไงต่อเราก็เลยได้พูดว่าพี่คะพี่พูดใส่ไมค์เลยเขาบอกหนูว่ามึงอ่ะมาช้าเองอีสัตว์กูมารอมึงตั้งแต่สามทุ่มเขาก็พูดยังพูดคำเดิมเหมือนเขาฝังใจไปแล้วอะ
อืม อืม อืม
เราก็ดึงไมค์กลับมาแล้วเราบอกพี่หนูขอโทษนะคะหนูว่าเป็นแค่ลูกจ้างเขาจ้างหนูมาให้เล่นตีหนึ่งหนูต้องขึ้นตีหนึ่ง
อืม
คนในร้านกาดก็เลยมาดึงเขาไปแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าโอ๊ย
อืม
เหนื่อยจังเลยไม่อยากอยู่ละวงการเนี่ย
ไปทำไงกับอารมณ์นั้นต่อ
กลับมาสวดมนต์คือหนูสวดมนต์นอนทุกคืน
อ๋อ
หนูเป็นคนสวดมนต์นอนทุกคืนสวดมาแบบแปดเก้าปีละ
เดี๋ยวก่อนนะหมายถึงว่ากลับบ้านตีสองตีสามก็
ทุกคืน ก็สวดถ้าวันไหนที่หนูรู้สึกว่าอ่ะไปเล่นผับนี้ก่อนที่หนูจะไปเนี่ยลูกน้องหนูจะถ่ายส่งมาอยู่แล้วแล้วเราก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าผับนี้ประมาณไหนใครเป็นคนมาเที่ยวอะไรเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าผับนี้ฉันจะเมานะฉันจะสวดบนรถไปก่อนเลยก่อนที่กำลังไปงานแต่วันนั้นน่ะคือด้วยความที่เราอารมณ์เรามันมันไม่ได้แล้วเพลงแรกวันนั้นนะคะ หนูก็ไม่ได้ดื่มเลยคือเหมือนเราอั้นอะตั้งแต่บนเวทีขึ้นรถกูก็ร้องไห้ไม่ได้กลับมาปุ๊บร้องไห้โฮในห้องน้ำแล้วแบบทำยังไงดีอยากกรี๊ดอะอยากกรี๊ดอยากแบบทำไมมันต้องเกิดกับเราค่อยๆหายใจเข้าแล้วก็ออกไปสวดมนต์ในห้องพระแล้วก็พูดกับพ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพว่า ทำไมมันต้องเป็นกับเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือวิธีการแก้ของหนูที่ดีที่สุดแต่มันก็ไม่ได้หายเลยนะเนี่ยในขณะที่เราพูดเราก็ยังรู้สึก แต่ไม่ได้รู้สึกมากจนแบบขนาดที่เป็นตอนแรก
อืม แต่ก่อนคอแห้งพี่เข้าใจว่าคุณก็ เล่นตอนดึกๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
กับกลุ่มคนที่ไม่มีสติก็อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ได้เคยเจอเหตุการณ์ขนาดนี้เลยก็ก่อนคอแห้งหนูเล่นงานวัดเนี่ยค่ะงานวัดงานนอกอาผับมีบ้างแต่คนที่มาดูเราก็จะเป็นคนที่ดูเราร้องเพลงดูเราโชว์เนี่ย
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะดื่มแล้วก็เออเฮฮาปาร์ตี้อันนั้นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้คนที่มาคือคนที่แบบเฮ้ยมาดูจ้าเออเดี๋ยวกูจะมอมมอมเขาแล้วกูก็ต้องกินก่อนหรือสร้าง
อ่า
feel ตอนนี้คนที่แบบว่ามาดื่มคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือดูร้องเพลง
แล้วโอเคกับจุดยืนตรงนี้ไหม
โอเคมากพี่คือณตอนนั้นอะที่เราเจอคนนั้นน่ะนะเราไม่โอเคเลย
อืม
แล้วเราก็เอาคนนั้นอะตัดสินทุกคนเลยแต่พอเวลามันผ่านมารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เขาดีกับเราอะ
อืม
เราเล่นงานที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาหนูว่า หนูเกินหกเจ็ดร้อยงานนะ
อืม
สองปีที่ผ่านมา เราเจอคนเป็นหมื่นแสนแสนเป็นล้านเลยคนที่เขาดีกับเราอะเยอะมากแต่เรากลายเป็นไปโฟกัสคนคนเดียวทำไมอะไรเงี้ยเราจะมานั่งถามตัวเอง
อืม แค่เปลี่ยนความคิดเราทุกอย่างก็เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
งานเยอะมาก
เยอะค่ะ
มีซ้อนกันบ้างไหมบางทีกลางคืน
มีมีวิ่งอ่าวิ่งได้เต็มที่ไม่เกินสามงานแต่ถ้าแบบว่าวิ่งแบบ เต็มที่ที่แบบบ่อยๆเลยก็จะแค่สองงานเท่านั้นเพราะไม่รู้ว่างานแรกเราจะเจอสถานการณ์แบบไหน
อ่า
ถ้าสมมุติว่างานแรกเป็นงานภายในปุ๊บงานที่สองไม่รับเลยเพราะงานภายในมันต้องจอยคนที่หาจะไปคือทุกวันนี้ร้องเพลงเนี่ยร้องบ้างร้องเหอะเอออะแต่ต้องต้องมาจอยกับฉันนะ
อืม
คือณวันนี้คือภาพเรามันเปลี่ยน
เป็น entertainer
entertain เต็มตัว
ฉันไม่ได้สนใจเพลงเธอแต่ฉันอยากให้ความสนุกมาเกิดขึ้นกับเธอและงานของฉัน
ใช่ค่ะเคยมีอยู่งานหนึ่งเราเห็นร้านก็เป็นแบบไฮโซเลยพี่แล้วก็แต่งตัวไปดีๆแล้วก็ยืนร้องปกติธรรมดา เราก็ไม่ดื่มเลยข้างหน้าก็ดื่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นเวทีแบบเตี้ยๆก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยบอกว่าทำไมจ๊ะไม่ดื่มเลยหนูบอกพี่หนูให้เกียรติร้าน คนที่เดินมาบอกเราคือแฟนคลับแล้วสักพักหนึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเดินมาบอกว่าวันนี้น้องเจ้าต้องดื่มนะลูกค้าไม่โอเคมากที่น้องเจ้าไม่ดื่ม เนี่ย ตอนเนี้ยภาพหนูกลายเป็นหนูต้องมา entertain หนูต้องมา joy อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมแล้วบริหารจัดการความมีสติไม่มีสติในตัวคุณยังไงได้บ้าง
เอ่อขึ้นไปเนี่ยเก้าเพลงแรกเนี่ยไม่ดื่มเลยและเก้าเพลงแรก
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ก็เรารู้สึกว่าคนที่มาดูเราเนี่ยถึงจะแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดื่มเนี่ยแต่ยังมีอีกยี่สิบ สามสิบที่อยากฟังเพลง
เออ
เพราะฉะนั้นจริงๆหนูต้องเล่นแค่ชั่วโมงหนึ่งทุกวันนี้หนูเล่นประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะว่าสี่สิบนาทีแรก สามสิบถึงสี่สิบนาทีแรกเนี่ยคุณฟังเพลงเลยและเป็นเพลงหนูทั้งหมดเลยเก้าเพลง
อืม อืม
แต่พอหลังจากเพลงที่เก้าเริ่มแหละเริ่มจอยเริ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าดื่มตั้งแต่สามเพลงแรกอะพี่ไม่ได้ร้องแล้วแต่คนอีกเจ็ดสิบอะเจ็ดสิบอะเปอร์เซ็นต์อะเฮนะชอบนะแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์จะรู้สึกว่าฮะ
เออเออ
เพลงอะเมื่อไรจะร้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
เออ เออ
balance ให้ได้แค่นั้นเองค่ะ
เออแล้วเวลา perform ดึกดื่นหรือว่าต้องดื่มแอลกอฮอล์หลายสิ่งหลายอย่างเนี้ยททำยังไงให้มันยังดูแลร่างกายให้มันมันยังดีอยู่
โอ้โหพี่พี่เข้า TikTok พี่จะเห็นเลยนะบางงานหนูแบบดื่มแบบนับแก้วได้หนูว่าเป็นร้อยนะแล้วแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยพูดเลยเบียร์เนี่ยตัวบวมนะ
ใช่ไง
บวมสุดๆหนูไม่เคยคุมอาหารหนูเป็นคนไม่คุมอาหารไม่คุมอะไรเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วน้ำหนักขึ้นไหม
น้ำหนักมีขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่อันนี้พี่ว่าน้ำหนักหนูขึ้นปะ
ไม่ เอล เอส มาก
อันนี้แบบจริงๆเลยนะ
เอาพี่ตกใจมากกับคนที่ดื่มทุกคืนอย่างเงี้ย
<laughs> ดื่มทุกคืนก็คนมาคอมเมนต์ตลอดว่าทำไมพี่จ๊ะดื่มทุกคืนพี่จ๊ะไม่ไม่อ้วนขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ดื่มอย่างเดียวกลับมาจากคอนเสิร์ตก็กิน
อืม
ช่ำๆแบบว่าเวลาคนเมาเนี่ยหิว
เออ
ใครที่เคยเมาอ่ะจะรู้เลยว่าเราจะหิวกินฉ่ำกินเยอะดื่มเยอะแต่เราก็ต้องถ่ายเยอะด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีตัวช่วยที่ดีนี่แหละค่ะ
ครับอธิบายซิถ่ายยังไง
ถ่ายเนี่ยอ่าอย่างนี้ก่อนเวลาเรากินไปเยอะๆเนี่ยเราต้องถ่ายออกมาให้หมดเท่าที่เรากินหรือว่ามากกว่าเท่าที่เรากิน
อืม ครับ ครับ
ถ้าปกติหนูเป็นคนถ่ายอยู่แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายเยอะไงแต่อันนี้เรามีตัวช่วยที่ดีก็คือ ซินไฟเบอร์มิกตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เราเนี่ยรู้จักจากน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เออ
ไอ้น้องเจนนี่ตอนแรกมันอวบๆหน่อย
อืม
ตอนนี้นางผอมลงเยอะมาก
หลังจากคลอดลูกแล้วด้วย
ใช่พี่เนาะผอมลงเยอะมากและนางไปดูหนูที่เทอร่าทองหล่อหนูบอกมึงทำอะไรมาเนี่ยผอมจังหนูพูดอย่างนี้เลยแม่หนูกินตัวนี้นางก็เปิดวิดีโอให้หนูดูเพราะนางรีวิว
เออเออ เออ
แล้วแม่อร่อยจริงเขามีเจ็ดรสแม่ลองไปเลือกเลย
เออ เออ เออ
หนูก็แวะเลยเซเว่นจ้ะซองหนึ่งสามสิบเก้าบาทแล้วก็เข้าไปเลยซื้อมาก่อนเลยซองหนึ่งซื้อรสพันธุ์มา
เออ เออ
กินรสพันธุ์ปุ๊บเฮ้ยมันกินง่าย
เออกินยังไงอ่ะจ๊ะ
กินหนูชงเลยพี่กลับมาจากคอนเสิร์ตปุ๊บกินแบบชงปั๊บกินปุ๊บตอนกลางคืนนะกินข้าวกินอะไรเสร็จหมดละก็ชงก่อนนอนดื่มมันง่ายมันเหมือนน้ำผลไม้
อืม
ง่ายๆเลยกินปุ๊บแต่สิ่งที่หนูกังวลคืออะไรรู้ป่ะตอนนั้นพอกินไปเสร็จแล้วปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยกังวลจังเลยวะเพราะไฟเบอร์ชอบปวดท้องบิด
กังวลว่า อ่าถูก
และอีกวันนึงชอบแบบว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจะต้องเหมือนเตรียมตัวรอเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
ใช่ถูกต้องต้อง standby ตลอด
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้ไม่เป็นพี่
อืม
ไม่เป็นเลยกินง่ายอร่อยแล้วก็ละลายง่ายละลายเร็ว
ครับ
แล้วก็ดื่มง่ายที่สำคัญเลยนะคะไม่ปวดท้องบิดเลยเช้ามาเหมือนเราเข้าห้องน้ำปกติแต่มันถ่ายหมดอะ
เออ
ถ่ายแบบครั้งสองครั้งแล้วแบบหมดจดแบบว่า
เออ
ไม่มีปัญหาปกติเวลากินเคยกินตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นทางด่วนเหมือนแบบ ไฟเบอร์เหมือนเป็นญาติกับทางด่วนอะจะต้องแบบเฮ้ยกูจะต้องลงทางด่วนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ดีนะคะแต่วันนี้หนูเตรียมมา
เออ ซินไฟเบอร์มิก
ใช่ค่ะนี่อันนี้รสมะขาม
ครับ
รสมะขามนี่เหมาะกับคนที่แบบว่าท้องผูกหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าธาตุหนักอันนี้เหมาะมากๆนะคะแล้วก็กินง่ายนะคะเป็นรสที่แบบว่าคือคนไทยเราคลุกคลีกับรสนี้มาอยู่แล้วอะพี่อันนี้กินง่าย
เออ ครับ เออ รสมะขามอ่า
ใช่ค่ะแต่รสที่หนูชอบเลยนะคะพี่รสพุน นี
ค่รับ
อันนี้รสพุนนะคะ
รสอะไรนะรสพูนอ่า
รสพุน อันนี้คือแบบว่ากินง่ายแล้วแบบหอมอร่อยแล้วก็มีความเปรี้ยวๆใช่
อันนี้เจมส์จิเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าซื้อเพราะว่าเจนนี่ตอนนี้รู้สึกว่าฉันซื้อเพราะว่าเจมส์จี้อันนี้อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนความคิดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนเจมส์จิพรีเซนเตอร์และเจนนี่ก็ไปเจอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจนนี่แล้วน้ำหนักเจนนี่ลด
ลด
แล้วก็คุณก็ไปเจอเจนนี่ก็เลย่ซื้อตาม
ใช ซื้อตามเพราะว่านางบอกว่าแม่เอาไปเลยเซเว่นมี
อ๋อ อ่า
สองสามเก้าบาทหรือว่าแม่มีตังค์หน่อยแม่ก็ซื้อยกกล่องไปเลยก็ได้หนูบอกโอ้ดูถูกกูมากกูซื้อซองหนึ่งก่อน
เออ
<laughs> ไม่ใช่เราก็ต้องลอง
คุณจ๊ะคนที่มีงานไม่รู้กี่ร้อยงานต่อปีซื้อทีละซอง
เราลอง เอ้าสะดวกซื้อเราสะดวกแค่นั้นก่อน <laughs> ซื้อมาก่อนซองหนึ่งตอนนั้นหนูซื้อหนูซื้อรสนี้รสพัน
อ่ะรสพันก่อน
รสพันมันแบบง่ายๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็คลุก
ชงใส่น้ำเย็นใช่ไหมครับ
ชงใส่น้ำ เดี๋ยวหนูลองชงให้พี่เลย
อ่ะลองชงให้ดูซิว่าเป็น
โอ้โหท้าทายความสามารถนะอันเนี้ยจะต้องเทลงเนี้ยท้าทายเลย
ใช่
<laughs>
ได้สิปกติแล้วมันจะใส่แก้วนะทุกคนแต่ว่าสมมติว่าอยู่บนรถไง
เออ โอ้โหอยู่อยู่บนรถทุกคนและ
เออ ขับรถอยู่ด้วย
ขับรถด้วยชงด้วยโอ้โห
ใช่ขับรถขับรถ
แล้วจับขวดอย่างนี้เลยนะ
จับพวงมาลัยสิจับพวงมาลัยสิ
จับพวงมาลัยด้วยโอ้โห ยากแล้วจอดเถอะ <laughs> มันต้องจอดแล้วล่ะเดี๋ยวให้หนู
อ่ะก็เทก็เทใส่
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเช็คได้หรือว่าใช้ช้อนคนได้ก็ได้แล้วแต่
ใช่ค่ะพี่แต่กินง่ายจริงๆอันนี้กินแบบง่ายเลย
อ่ะเดี๋ยวคุณลดอะไรนะเนี่ย
อันนี้พันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอารสคุณเอารสอะไรพี่ดี
ทุกรสได้หมดแต่ถ้าพี่แบบว่าเป็นคนท้องผูกไหมถ้าไม่ผูกก็
เอาพรุนก็ได้
ธรรมดา
เอาพรุนก็ได้กินง่าย
อันนี้เนี่ยอันนี้ง่ายอร่อยไม่ปวดบิดประมาณห้าชั่วโมงอะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงพี่ก็ต้องเข้าห้องน้ำแหละ
เพราะว่าคืนนี้พี่ก็ต้อง
นิดหนึ่ง
แล้วคุณกินหมดขวดเลย
หมดขวดเลยเดี๋ยวหนูกินให้ดูเลยคืนนี้หนูไปเล่นคอนเสิร์ตต่อด้วย
อ้าวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่จะมาบนตอนระหว่างร้องอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาตอนนี้คอนเสิร์ตจ้ามันแบบฟรีฟรีฟรีเลยแบบว่าอยากทำอะไรทำถ้า
หมายถึงว่าถ้าปวดขี้ก็ลงไปได้เลยเหรอ
อ่ะ ก็บอกบอกกันดีๆคือตอนนี้แฟนคลับหนูน่ารักเดี๋ยวจ้าลงไปขี้แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาพวกเราขี้ไวแป๊บเดียวเพราะว่าตัวนี้เขาช่วยเราแล้วไปถึงปุ๊บพรวดลงไปเลยเนี่ยเรา
อ่า อ๋อ
feel นั้นเลย
อ๋อแล้วก็เราเคยมีไหมระหว่างที่ร้องอยู่ก็ลงไปขี้
พี่ทำมาหมดทุกอย่างอะ
จริงเหรอ
ทุกวันเนี้ยคอนเสิร์ตจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่ากูคาดเดาอะไรกับมึงไม่ได้อะ
อันนี้ก็จะก็จะกินง่ายใช่ไหมครับ
กินง่ายมากค่ะอันนี้รสพันนะคะทุกคน
อืมไม่หวานตอนนี้ปัญหาของไฟเบอร์คือหรือเปล่า
ค่ะ
คนกลัวปวดบิด
อันนี้ไม่ปวดบิดเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้แบบการันตีจริงๆเลยนะเพราะว่าจากตัวเองแบบคือหนูว่ากินทุกวันพี่ตอนเนี้ยเพราะว่าเราเวลาเราไปเล่นงานเราเจอแบบสายเบียร์สายแอลกอฮอล์เนี่ยตัวเนี้ยตัวหนักกว่าข้าวนะ
เออ เออ
ตัวหนักกว่าข้าวนะเบียร์แอลกอฮอล์มันทำให้เราบวมแล้วบางทีแบบเราใส่ชุดรัดรูปอะพี่หน้าท้องหนูท้องแบบป่องจนคนนึกว่าหนูท้องอะมีอยู่ช่วงนึงอะ
อุ้ยตายแล้ว
เพราะว่ามันดื่มเบียร์ทุกวันหนูดื่มทุกวันหนูมีงานทุกวันแต่พอเจอตัวนี้นะคะทุกคนค่ะเช้ามานะเราเข้าห้องน้ำแล้วมันรู้สึกว่ามันโล่ง
อ่า อืม
หน้าท้องเราลาบแบนไปเลย
อันนี้ confirm ได้แน่นอนเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ต่อหน้าวู้ดดี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณเป๊ะมากนึกว่าเป็นคนที่ต้องดูการกินต้องกิน clean แล้วก็ต้องแบบว่าระมัดระวังเป็นอย่างมากแต่ปรากฏไม่ฮะเหล้าเบียร์
ฉ่ำ
และอาหารคาร์โบไฮเดรตหลังจากกินเหล้านี่น่าจะต้องมาเต็มนะข้าวก๋วยเตี๋ยวหมูสามชั้น
โอ้ยพี่ก็ล่าสุดไปตรวจสุขภาพเจอเป็นไอ้นี่
คอเลสเตอรอลเหรอ
คอเลสเตอรอลสูง เห็นผอมกินคอเลสเตอรอลสูงนะจ๊ะเพราะว่าชอบกินสุดๆก็คือ
<laughs> มัน
มันหมูไอ้พวกหมูกระทะเนี่ยไอ้นี่
ทอด
I love มากๆสุดๆนะคะตัวนี้คือแบบช่วยได้จริงๆนะคะทุกคนถ้าใคร
เออ
แบบเครียดอะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องแบบปวดท้องบิดด้วยนั่นตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ปวดแน่นอน
ซินไฟเบอร์มิกเขามีโปรอะไรมาให้หรือเปล่าวันนี้
มีค่ะ
วันนี้มีนะ
วันนี้มีโปรเลยหรือว่าเอางี้นะถ้าใครแบบอยากลองก่อนเนาะก็ไปเซเว่นก่อนหนึ่งซองสามสิบเก้าบาทแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวจ้าเลยวันนี้พิเศษมากๆสี่บวกแปดเซตนี้นะคะราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่แค่ร้อยท่านแรกนะคะ
อ่ะ เออ ฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทีมงานไม่ได้บอกว่ามันจะถูกขนาดนี้เลยนะ
อ่ะยังไม่พอนะจ๊ะ
พี่นึกว่าน่าจะพันกว่าบาท
มันก็จะได้ครบเลยเจ็ดรสคุณไปชิมเลยว่าคุณชอบรสไหนหรือว่าบางทีเนี่ยอนุพูดตรงๆถ้าเราแบบว่าดื่มแบบรสชาติเดิมๆอะรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ เออ
มันเบื่อ
เออ
เปลี่ยนได้ทุกวันเพราะอันนี้เขาจัดมาให้แล้วและอร่อยทุกรสนะคะตอนนี้นะคะโทรมาที่เบอร์
เออ
ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ที่ แอท ดับเบิลยู เอ็ม ที วี มี at ด้วยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะ หรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์
อ่า
อ่า อันนี้คุ้มสุดๆนะคะจ้ามาทั้งทีนะคะสี่กล่องนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะโทรมาร้อยคนแรกหรือว่าสั่งร้อยคนแรกนะคะรับไปอีกแปดซองแถมไปเลยนี่ให้จุกๆเลยจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วชอบรสไหนมีทั้งหมดเจ็ดรสด้วยกัน
อืม ซินไฟเบอร์มิกซ์
มิก
มีรสพันธุ์รสแอปเปิ้ลรสพรุน รสมะขาม
ค่ะ
แล้วก็รสแก้วมังกรใช่ไหมรสส้มแล้วก็รสทับทิม
ใช่ค่ะ
อ่าชอบรสไหนมากที่สุด
ถ้าชอบมากที่สุดตอนนี้ก็คือรสพรุน
รสพรุน
ความรู้สึกนะมันมีความรู้สึกว่ามีเข้มข้นแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าจริงๆแล้วรสที่น่าค้นหาเลยนะที่อยากให้ลองเลยก็คือแก้วมังกร
เออ เออ
เพราะว่าเรานึกภาพไม่ออกว่าแก้วมังกรถ้ามันทำเป็นน้ำเนี่ยมันรสชาติยังไงแต่มันอร่อย
ใช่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  ใช่ใช่ เออเออ
อร่อยมากนะคะย้ำนะคะเจ็ดรสชาตินี้อร่อยหมดเลยนะคะง่ายๆเลยก็สามารถซื้อที่เซเว่นได้เลยหนึ่งซองสามสิบเก้าบาทแต่วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณค่ะวันนี้เอาไปเลยสี่กล่องแบบนี้เลยนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าคุณสั่งร้อยคนแรกร้อยท่านแรกแถมอีกแปดซอง
อืม อืม
ในราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์นะคะง่ายๆ แอท ดับเบิลยู เอ็ม ที วี สแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นตอนนี้ได้เลยหรือกดลิงก์ที่แบบคอมเมนต์ได้เลยตอนนี้
อืม
ง่าย
บอกเลยนะครับว่าหุ่นจ๊ะเป๊ะมากและใครที่อยากกินไฟเบอร์แบบไม่ปวดบิดอันนี้เจมส์จิการันตีแล้วนะครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นการันตีแล้วจ๊ะมาการันตีเองนะครับต้องลองแล้วล่ะครับสำหรับซินไฟเบอร์มิกซ์นะครับ
ไฟเบอร์
อุ๊ยมีใส่ตะกร้ามาให้ด้วยเหรอ
วันนี้มาให้พี่ชิม
ครับ
หนูให้อันนี้พี่ด้วยเลยแต่พี่ต้องจ่ายนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
<laughs> เดี๋ยวพี่โอนเงินเลย
<laughs> อันนี้หนูเอามาให้ชิม
เดี๋ยว พี่สแกน คิว อาร์ code เลยตอนนี้
เจ็ดรสชาติและพี่อย่าลืมไปลองแก้วมังกรนะ
ครับ อาจารย์ไหนลองโชว์หุ่นซิว่ามันวันนี้มันหุ่นดีมากนะเนี่ย
เออแล้วไม่ไม่เข้า
นี่ยังกินพังอยู่เหรอ
กินสุดๆเดี๋ยวเริ่มให้ดูเลยคืนนี้
โอ้โห
เพราะคืนนี้หนูต้องไปเล่นงานต่อใช่ปะข้างหน้าส่งกันเหมือนแบบ
อ่า
สุดๆหมุนได้เลย
ไหนลองหมุนให้ดูซิ แล้วนมนมใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่าตอนนี้
นมไม่ได้ใหญ่ขึ้นนมเนี่ยเล็กกว่าเดิมเพราะเราไปแก้มาเกาหลีที่
เออ
<laughs> ที่ไปที่ไป
อ่าใช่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 
ที่ไปโดนโกงตอนนั้นนะคะแต่เอวมันเล็กลงไง
อ่า อ่า
มันก็เลยดูนมใหญ่ขึ้น